กรณี สงกรานต์นะครับเทศกาลสงกรานต์ที่จะมีขึ้นนะฮะก็อีกสัก
อ่า ครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์ได้เนี่ยนะเร็วๆนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่างี้ครับคุณปิยบุตรจิระโมไนกุลนะครับนายกสมาคมผู้ประกอบการการค้าถนนข้าวสารนะครับได้ทำหนังสือของดนะฮะการจัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์ถนนข้าวสารประจำปี
ใช่ครับ
2562 ครับระบุอย่างนี้ครับบอกว่าเนื่องจากปีนี้เป็นปีแห่งมหามงคลของชาวไทยทุกคน
ครับผม ครับ
โดยจะมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัตินะครับเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยรัฐบาลได้กำหนดจัดเตรียมเส้นทางและงานพระราชพิธีขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะฮะถนนข้าวสารและพื้นที่ใกล้เคียงในเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยที่เรารู้กันดีนะฮะก็เป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญที่จะมีพระราชพิธีต่างๆเกี่ยวเนื่องแล้วก็มีการเตรียมปรับปรุงพื้นที่มาโดยตลอดนะฮะดังนั้นทางสมาคมนะครับก็เลยขออนุญาตนะครับ งดการจัดกิจกรรมที่เคยมีมาตามปกติเลยนะไม่ว่าจะเป็นการแสดงการประกวดนะฮะการจัดพิธีทำบุญตักบาตรตลอดจนการจัดขบวนแห่ต่างๆเนี่ยนะฮะที่ทำมาตลอด 40 ปีนะฮะเนื่องจากว่าก็จะได้ให้ทางภาครัฐและกทมเนี่ยเขาจัดเตรียมพื้นที่ ต่างๆเนี่ยให้สมพระเกียรตินะฮะแล้วก็ทางคณะกรรมการของสมาคมเนี่ยก็ขออนุญาตอย่างที่บอกฮะงด
ครับผม ครับผม
นะฮะการจัดงานปีนี้แต่ว่าประชาชนนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวถ้าอยากจะเล่นสงกรานต์สาดน้ำต่างๆในถนนข้าวสารพวกนี้นะฮะก็เล่นได้ตามปกติครับเพียงแต่ว่าไม่มีงานจัดงานกิจกรรมโดยสมาคมเท่านั้นเอง
อืม อืม อ๋อไม่มีงานแต่ว่าเล่นน้ำปกติได้
ได้เลยก็เข้าไปเล่นปกติอย่างที่ไปแออัดเล่นกันนะปกติได้เล่นได้เลยนะก็ในส่วนของนี่ครับผอ.เขตบางรักนะครับผอ.สำนักงานเขตบางรักครับ
ครับผม ครับผมครับผม
นางสาวภัคพรสงวนสัตย์นะฮะก็เปิดเผยอย่างนี้ครับที่ถนนสีลมสีลมก็อยู่บางรักใช่ไหมนะฮะเขาบอกว่า
ครับผมใช่ครับเขตบางรัก
ยังเปิดให้ประชาชนเล่นน้ำได้ตามปกตินะฮะแต่ว่าในวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนเนี่ยทางเขตไม่ได้จัดงานหรือจัดให้มีการจำหน่ายสินค้าแต่อย่างใดนี่ฮะก็ให้เล่นปกติเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้จัดงานเพราะว่าปีที่แล้วเขาก็จัดนะ
อืม ใช่ใช่
คือจัดโดยเขตนี่แหละ
คือพอจัดงานมันก็จะมีเวทีมีร้านขายสินค้าอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ย
มัน ถูกต้องแล้วบนเวทีก็ต้องมีการแสดงต่างๆไง
ใช่ใช่ปีนี้งดกันไปหมดแต่ว่าเล่นน้ำอันนี้เล่นน้ำได้ไหม
งดเลย ได้เลย
อันนี้ก็เล่นน้ำได้เหมือนเดิมนะโอเคครับ
ถูกต้องครับเล่นได้ตามปกติเลยนี่ฮะ
อืม
ก็ยังไปเล่นกันได้อยู่ นะครับ
ก็ผมว่าก็ยังสนุกสนานกันอยู่นะไม่เป็นไรอืมครับผม
นี่ เอาละครับอ่ะ นะครับนิดเดียวฮะศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาระบุว่าสงกรานต์ปีนี้คนน่าจะใช้เงิน 25,000 ล้านบาทคนกรุงเทพนะ
โอ้โห
เหรอ
เงินสะพัดขนาดนั้นเลยนะ
ผมมีไม่ถึงอะ
ค่าเลี้ยงสังสรรค์อาหาร 9,650 ล้านบาทค่าที่พักเดินทาง 6,000 กว่าล้านช้อปปิ้ง 4,600 ล้านทำบุญไหว้พระ 2,000 ล้าน โอ้โห
ผมชอบนะพวกเก็บตัวเลขนี่เก็บเก่งนะ
เก่งนะ
เก่งจะเก็บมาได้ยังไงไม่รู้
เขาก็คำนวณว่าคนหนึ่งจะเฉลี่ยใช้จ่ายเงินช่วงสงกรานต์กรุงเทพนะ 5,800 บาท
เอ๊ะแล้วรู้สึกว่า
มันจะ
คุณเติ้ลบอกว่าโอ้โหเงิน
เลย
ผมไม่ถึงอะ
ไม่ถึงครับ
ผมไม่ถึง
ผมทำงาน
เหรอ
ประมาณ300 มั้งผมก็ประมาณ300ได้ปะ
สองวัน ไม่น่าจะถึงนะ
ไม่แต่ว่ามันมีรู้สึกเป็นดาราหรือนางแบบคุณซินดี้เนี่ยเขาออกมาบอกว่า
เออ
ไอ้พวกเล่นสงกรานต์หื่นๆที่ไปจับนู่นจับนี่สาวๆเนี่ยเขาบอ
อ๋อ
อืม
กว่าช่วยเพิ่มโทษเอาผิดกับพวกนี้ให้หนักๆหน่อยนะอย่าไปประเภทแบบสงกรานต์แล้วมาแบบมาม่วนนิ่มมาลวนลามอ่ะเอาให้หนักครับผม
อื ม เออ อืม อ่ะ